สวัสดีค่ะ วันนี้ธนิดาไม้สักจะมานำเสนอสินค้ารหัส บี ยี่สิบสาม เป็นโซฟาขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ สามารถนั่งได้และก็นอนได้เลยทีเดียว น้อง บี ยี่สิบสาม เป็นโซฟาสไตล์โมเดิร์น ลูกค้าเห็นไหมคะว่าน้องมีขนาดกว้างมากๆเลย รูปทรงน้องจะเก๋ๆ ไม่ซ้ำแบบใคร สามารถโชว์ในบ้านและข้างนอกบ้านได้เลยนะคะ งานไม้สักเป็นงานที่แข็งแรง เหมาะสำหรับครอบครัวที่ชื่นชอบการทนทานของสินค้า เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุทุกท่าน ลดอาการปวดหลังเวลานอน ลูกค้าท่านไหนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมแนะนำงานไม้สักเลยค่ะ ยังไงก็ฝากน้อง บี ยี่สิบสาม ไว้ด้วยนะคะ ทางโรงงานของเรารับออกแบบตามขนาดและปรับไซส์ได้ด้วยนะคะ ไม้สักของเราผ่านการอบแห้งและเคลือบน้ำยามาเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถใช้งานถึง ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว งานของโรงงานเราออกแบบโดยช่างชำนาญการ มีประสบการณ์ถึง สี่สิบ ปีเลยทีเดียวนะคะ ทางเราพยายามปรับปรุงสินค้า และผลิตสินค้ามาใหม่ๆ เพื่อตอบโจทย์กับคนยุคใหม่ที่ชื่นชอบงานไม้นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจทักแชทหาในเพจของเราได้เลย หรือสามารถโทรหาเราตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ทางร้านของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางและส่งทั่วประเทศด้วยนะคะ ธนิดาไม้สักออกแบบได้ตามสไตล์คุณ